ซานตาคลอสเขาเป็นใครทำไมต้องให้ของขวัญนะแล้วไวรัสตัวแรกของโลกมันเป็นตัวอะไรคำถาม special คนทุกคนบนโลกเป็นญาติกันหรือเปล่าก็ลองมาวิเคราะห์แล้วลองมาหาความรู้กันใน Google ดีฝ่าเออ Aricano ก็กลับมาอีกแล้วก็ช่องคนเหงา Aricano ผมเจมส์ Aricano ครับฮิฮิฮิโอ้โหไงใส่หมวกให้มันเข้าธีมหน่อยในเมื่อวันที่ลงคลิปวันนี้น่าจะเป็นวันคริสต์มาสอีฟใช่ไหมที่จะลงคลิปเนี้ยเออและพรุ่งนี้มันก็คือวันคริสต์มาสโอ้โหมันแบบเข้าตรงเข้าธีมหาหมูหาหมูมาใส่เป็นไง <laughs> วันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการมันเป็นยังไงรายการที่จะมาค้นหาความรู้ที่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่เออเป็นยังไงคลิปที่แล้วพูดงี้ปะวะ <laughs> ก็คือรายการเนี้ยคนก็อาจจะแบบว่ายังไม่ชินไงชินกับรายการจริงเลยใช่ไหมล่ะรายการนี้ก็คือแบบเป็นรายการที่แบบว่าหาคำตอบคือทุกเรื่องอะว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรว่ามันเป็นยังไงเออถ้าใครมีคำถามอะไรอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับเออไปเรื่องแรกเลยดีกว่า เรื่องแรกเคยสงสัยไหมว่าทำไมซานตาคลอสเนี่ยถึงแจกของขวัญเออเขานึกอะไรถึงอยากแจกของขวัญแล้วก็ทำไมเขาต้องเป็นคนแก่ใจดีใช่ไหมหน้าตาใจดีแล้วแบบมีสีประจำตัวคือสีแดงขาวเออแล้วต้องแจกของขวัญทำไมทำไมและจริงๆแล้วเขาเข้าไปจริงๆหรือเปล่าก็ลองไป search ดู Google เลยดีกว่าเพราะเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาอธิบายอะไรเออ search เลย Google ประวัติซานตาคลอสเออ search เลยก็ขอบคุณจากเว็บ Campus Star ด้วยนะครับที่เขารู้กับเราเออประวัติซานตาคลอสนักบุญนิโคลัสที่เด็กๆทั่วโลกรอคอยโอ้เขาเป็นนักบุญเหรออ่าและซานตาคลอสเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากอะไรใช่ไหมก็คือนี่เลยชื่อซานตาคลอสมาจากนักบุญนิโคลัสเออซึ่งเป็นนักบุญที่ชาวฮอลแลนด์นับถือเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของเด็กๆนักบุญองค์นี้เป็นสังฆราชของไมราอยู่ในประเทศตุรกีปัจจุบันอ่าฮะมีชีวิตอยู่ราวศตวรรษที่สี่เมื่อชาวฮอลแลนด์กลุ่มหนึ่งอพยพไปอยู่ในสหรัฐก็ยังรักษาประเพณีไว้คือฉลองนักบุญนิโคลัสในวันที่หกธันวาซึ่งหมายถึงนักบุญนี้จะมาเยี่ยมเด็กๆและเอาของขวัญมาให้เด็กคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานของชาวฮอลแลนด์ที่อพยพมาก็รู้สึกอยากมีส่วนร่วมในประเพณีนี้บ้างอ่ะเพื่อรับของขวัญประเพณีจึงเริ่มเป็นที่รู้จักและแพร่หลายไปในอเมริกาอ๋ออ๋อก็คือสังฆราชที่ใจดีองค์หนึ่งใช่ไหมอ๋อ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 โดยมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างคือชื่อนักบุญนิโคลัสก็เปลี่ยนเป็นซานตาคลอสอ่าและแทนที่จะเป็นสังฆราชซึ่งเป็นนักบุญองค์นั้นก็กลายเป็นชายแก่ที่อ้วนใส่ชุดแดงอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือมีเลื่อนเป็นพาหนะมีกวางเรนเดียร์ลากและจะมาเยี่ยมเด็กๆทุกคนในโลกในโอกาสวันคริสต์มาสโดยลงมาทางปล่องไฟของบ้านเพื่อเอาของขวัญมาให้เด็กเหล่านั้นโอ้ยอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่สรุปซานตาคลอสเขาคือคุณลุงใจดีแหละเออแล้วก็เขาจะมีเรื่องเล่าอะไรนะมันก็คือคำสอนของอเมริกาเขาว่าแหละว่าเออเราต้องเป็นเด็กดีแบบคำสอนเหมือนเหมือนเหมือนคนโบราณเราเลยวะ <laughs> คือต้องเป็นเด็กดีถึงจะได้ของขวัญจากลุงซานต้าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้คือไม่ใช่ลุงซานต้าที่ให้หรอกพ่อแม่แหละแอบเอามาให้ <laughs> ใช่ไหมเออและและอันที่เขาที่แบบว่าวาดให้มันแบบว่าเป็นลุงหน้าตาใจดีสีสันฉูดฉาดก็เพราะว่าให้เด็กรักกันแหละเออถ้าวาดหน้าตาที่แบบว่าไม่น่ารักไม่ใจดีเด็กก็คงไม่ชอบกันหรอกนะเออแต่ส่วนใหญ่ที่เด็กชอบเพราะได้ของฟรีนี่แหละ ใช่ไหมเออไปเรื่องต่อไปดีกว่า เรื่องต่อมามีคนก็ถามผมว่าอยากถามว่าไวรัสตัวแรกเป็นตัวอะไร ไวรัสนี่หมายถึงเชื้อไวรัสหรือไวรัสในคอมพิวเตอร์ครับเออเอาว่าวันนี้ผมจะมาหาเป็นแบบว่าเชื้อไวรัสแล้วกันนะผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่ใช่เออผมไม่ได้เรียนอะว่าเชื้อไวรัสตัวแรกบนโลกมันคือตัวอะไรแล้วมันเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้เลยว่ะไม่มีความรู้เลยว่ะความรู้เป็นศูนย์เลย ศูนย์แบบศูนย์สนิทเลยไม่รู้จะเอามาวิเคราะห์ยังไงไม่รู้เลยว่ะไม่รู้ไม่รู้อย่างนี้จะทำไงครับถาม Google สิครับไป search เลย Google อ่ะก็ขอบคุณจากเว็บวิกิพีเดียด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเรามารู้จักไวรัสกันดีฝ่าไวรัสเป็นศัพท์มาจากภาษาลาตินแปลว่าพิษอ๋อในตำราชีววิทยาเก่าของไทยอาจเรียกว่าวิสาเออ วิสาไวรัสวิสาอันเป็นการทับศัพท์ในยุคแรกจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าพิษเช่นเดียวกันปัจจุบันไวรัสหมายถึงสิ่งที่ไม่อาจจะสรุปได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถก่อให้เกิดการติดเชื้อได้ทั้งในมนุษย์สัตว์พืชและสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เป็นสิ่งมีชีวิตมีเซลล์ทำให้เกิดโรคที่ส่งผลกระทบกว้างขวางจึงมีความสำคัญที่จะต้องศึกษาในทางการแพทย์และทางเศรษฐกิจไวรัสเป็นปรสิตอยู่ในร่างของสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่สามารถเติบโตหรือแพร่พันธุ์นอกเซลล์อื่นได้ไวรัสถือได้ว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีลักษณะของการเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงประการเดียวคือสามารถแพร่พันธุ์หรือถ่ายทอดสารพันธุกรรมของตนเองจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งอย่างไรก็ตามไวรัสไม่ใช่จุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็กที่สุดยังมีจุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็กกว่าไวรัสก็คือไวรอยด์และพรีออนอ่านี่ไงไวรัสชนิดแรกที่ค้นพบคือไวรัสใบยาสูบด่าง ที เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Tobacco Mosaic Virus อ๋อจำไว้เลยนะนี่ไงไวรัสชนิดแรกที่ค้นพบคือไวรัสภาษาไทยก็คือใบยาสูบด่างหรือภาษาอังกฤษก็คือ Tobacco Mosaic Virus นะครับเออนี่ไงโอ้โห เจอแล้วเจอแล้ววิกิพีเดียขอบคุณครับโอ้โหหาตั้งนาน ซึ่งค้นพบโดยมาร์ตินไบโยนิกในปีคศหนึ่งแปดเก้าเก้าอ๋อในปัจจุบันมีไวรัสมากกว่า ห้าพัน ชนิดที่ได้รับการบันทึกไว้วิชาที่ศึกษาไวรัสเรียกว่าวิทยาไวรัสอันเป็นสาขาหนึ่งของจุลชีววิทยาโอ้ เป็นไงได้คำตอบ สรุปแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไวรัสตัวแรกของโลกก็ได้ไงเออแต่ไวรัสที่คนค้นพบตัวแรกของโลกก็คือไวรัสใบยาสูบด่างเออภาษาไทยภาษาอังกฤษตัวย่อคือ ที เอ็ม วี อ่าเป็นไวรัสตัวแรกที่มนุษย์ค้นพบนะครับแต่ไวรัสตัวแรกของโลกเนี่ยผมโอ้โหมันโลกมันเกิดมากี่ล้านล้านปีแล้ว <laughs> ใช่ไหมเออมันก็คือการวิวัฒนาการไปเรื่อยๆอ่ะเออใช่ไหมล่ะเออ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 ไปไปคำถาม special ดีกว่า คำถาม special อันนี้มันก็คือสื่อมาจากเรื่องของใครเกิดเป็นคนแรกบนโลกใช่ไหมเออแต่อันเนี้ยมีคนถามผมว่าพี่ครับอยากรู้ว่ามนุษย์เป็นญาติกันทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่า มันมีมนุษย์ผู้อื่นที่นั่นแล้วก็ออกมาเป็นพวกเราแล้วก็แตกแขนงกันไปเรื่อยๆครับเท่อะอะไรเท่หรือว่าทุกคนมักเกิดมาจากคนสองคนครับทุกคนเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละหมดเลยแบบนี้อ่ะน้องก็เออน้องก็อาจจะพิมพ์งงๆหน่อยนะคือแบบว่าน้องก็น่าจะถามประมาณว่าจากคุณยายลูซี่ใช่ไหมที่ค้นพบว่าเป็นมนุษย์คนแรกอะมนุษย์ทุกคนอาจจะเป็นญาติกันเพราะว่าอาจจะมาเกิดจากยายลูซี่ไงซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกอะสมมตินะสมมติว่ายายลูซี่เป็นมนุษย์คนแรกนะก็คือลูกหลานออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือต้นตำรับก็คือมาจากยายลูซี่อย่างเงี้ยเหรอถ้าเป็นสำหรับผมนะผมว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้และก็มีสิทธิ์เป็นไปไม่ได้นะสำหรับผมนะอ่ะผมเขาแบ่งเป็นแบบว่าสามลักษณะแล้วกันนะก็คือหนึ่งก็คือความเป็นไปได้ที่ว่าทุกคนบนโลกเป็นญาติกันความเป็นไปได้ที่สองคืออาจจะมีลิงวิวัฒนาการการเป็นคนแบบในหมู่บ้านอื่นก็เป็นได้ไงสามเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาสองอย่างนี้ก่อนดีกว่ามาอธิบายให้แบบชัดเจนกันดีกว่าก็คือใช้เพนเหมือนเดิมเพื่อให้มันเข้าใจได้ง่ายๆเออรู้ว่ามีนี่แม่น้ำแม่น้ำใช่ไหมแม่น้ำแม่น้ำมีน้ำปึ๊บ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 แล้วก็มีหมู่บ้านของคุณยายลูซี่อ่ะสมมติเป็นหมู่บ้านของคุณยายลูซี่อันนี้คือความเป็นไปได้ที่หนึ่งก็คือมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าคุณยายลูซี่อาจจะเป็นคนคนเดียวที่วิวัฒนาการมาจากลิงและออกลูกหลานเป็นเราเหมือนทุกวันนี้และอย่างที่สองก็คือคนเราทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นญาติกันเออเพราะว่าอาจจะมีหมู่บ้านอื่นน่ะที่เป็นแบบคุณยายลูซี่อ่ะอาจจะมีคนที่วิวัฒนาการแบบคุณยายลูซี่ก็ได้แต่ว่าเรายังไม่ค้นพบไงเออและแบบที่สามคืออะไรรู้ไหมเราก็อาจจะเป็นญาติกับสัตว์อื่นด้วยดิเออใช่ไหมเพราะว่าเราวิวัฒนาการมาจากลิงและลิงวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนั่นก็แปลว่าไอไอสัตว์เลื้อยคลานตัวนั้นน่ะอาจจะวิวัฒนาการเป็นลิงแล้วหนึ่งหมู่บ้านอ่ะแบ่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านก็ได้อ่ะมันจะมีสัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่ง อ่ะสัตว์เลื้อยคลานนี่วาดโง่ๆสัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่งซึ่งวิวัฒนาการออกมาแบบแตกแขนงเลยเป็นหนึ่งคือเป็นลิงลิงอ่ะเป็นลิงหนึ่งตัวลิงอาจจะนี่เป็นลิงนะลิงลิงนี่ลิง <laughs> ไอสัตว์เลื้อยคลานตัวเนี้ยวิวัฒนาการกลายเป็นลิงหนึ่งเผ่าแล้วอาจจะวิวัฒนาการกลายเป็นเป็นม้าก็ได้เป็นหมีเป็นหมูเป็นตัวอะไรก็ได้อะใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบวิวัฒนาการเป็นตัวเดียวอะมันมีความเป็นไปได้เลยว่าอย่างที่สามก็คือ เราก็เป็นญาติกับลิงและเราก็อาจจะเป็นญาติกับม้า เราก็อาจจะเป็นญาติกับวาฬ เราก็อาจจะเป็นญาติกับโลมาเพราะว่าเราก็คือต้นตำรับมาจากเดียวกันก็คือจากในน้ำซึ่งมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ไงเออถ้าคิดแบบว่าลึกเข้าไปอีกอะใช่ไหมล่ะที่ผมลองวิเคราะห์มานะมันก็จะมาประมาณนี้แหละเอออันนี้ก็จะไม่ได้มาหาใน Google นะเพราะว่าผมลองหาแล้วอะตั้งแต่เมื่อวานอะเพราะว่าผมก็คาใจเหมือนกัน <laughs> ลองหาแต่เมื่อวานมันก็ก็ไม่มีอะเออมันหาไม่ได้จริงๆอะเออเออเออเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหกี่ล้านปีที่แล้วใครจะมาเจอตัวเจอ <laughs> ใช่ไหมเออโอเคสำหรับวันนี้ก็โอ้โหพูดมากยาวเลย <laughs> ได้ความรู้แล้วก็ได้ได้การวิเคราะห์ คลิปนี้นี่เต็มจริงๆเลยเต็มเต็มเต็มรายการนี้ปวดหัวจริง ก็ดูจบแต่นะคุณเหงาใช่ไหมผมก็เหงาเหมือนกันเลยทำคลิปเนี่ยฮิฮิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันนะครับถ้าใครมีคำถามอยากถามก็ถามมาได้เลยรายการนี้แต่ว่าผมจะไม่ได้เป็นคนที่จะมาให้คำตอบนะก็จะเป็นพี่ๆในเว็บที่เขาหาคำตอบมาให้ซึ่งไม่ใช่ผมผมก็ไม่ใช่มีไอ้คนที่มีความรู้อะไร <laughs> ไอ้เรื่องเมื่อกี้ก็สมมุติขึ้นมามันคือการคาดเดามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเออคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบผมก็ได้ไงเออโอเคงั้นก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮิฮิ Merry Christmas นะจ๊ะ